สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ จะไปเติมน้ำมันรถก่อนนะครับเพื่อนๆฝนจะตกแล้ว ไม่รู้ว่าจะทันไหมครับเนี่ย นะครึ้มมาเลยนะครับผม เพราะว่าพ่อตาไม่อยู่นะครับเพื่อนๆ พ่อตาไปหว่านข้าวนะครับผม นะ โอ้ มืดมาแล้ว แบบนี้ก็แย่แล้วสิครับเนี่ย ตกแล้วด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ไปดูก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม แต่ข้างหน้าฝนไม่เป็นไรเนาะก็ ก็ก็ลุยน้ำได้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวลุยไปเลยนะครับ ไปเล็กๆสักหน่อย โอ้ ขับไว้ไม่ได้นะครับเจ็บหน้านะครับฝน ฝนในมันตีเข้าหน้านะครับเพื่อนๆ โอ้ โอ้ ตายละ โอ้ลมก็แรงด้วยนะครับ แต่ว่าที่ กระท่อมนา ไม่รู้ว่าพ่อตาผมจะเอารถ อีโก้งไว้ไหมนะครับเพราะว่ามีหลังคาด้วยนะ โอ้ก็เป็นครั้งแรกนะครับนี่ที่ ฝนตกนะครับ เพราะว่าทิ้งช่วงมาเป็นสิบกว่าวันแล้วนะครับเนี่ย โอ้หนาว <laughs> หนาวหนาวหนาว ว้าวสวยแล้วครับเพื่อนๆไม่มีรถไอ รถอีโก้งอยู่นะครับ แล้วก็ผมจะไปอยู่ร่มไหนท่านนี้ฝนก็ตกด้วย หนาวเลยเนี่ย ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับไม่ได้มาดูเนี่ย เออ หนาว ตกแรงเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม โอ้ก็แห้งเยอะอยู่นะครับ โอ้น้ำเข้าน้ำเข้า เติมไม่หมดกระติกเลยเนาะเพื่อนๆเหลือนิดเดียวเองเนี่ย ก็เพราะว่าแห้งเยอะนะครับ ไม่เป็นไร เหลือนิดนึงนะครับ เช็คดูก่อน น้ำ อ๋อน้ำก็แห้งนิดนึงนะครับเดี๋ยวเติมไปเลย โอเคเนาะ ก็ น้ำก็ ไม่ลงนะครับ โอเคโอเคตกแรงละ โอ้หนาว สงสัยเอ่อจะตกนานนะครับเนี่ย ผมก็จะกลับบ้านเลยแล้วครับลุยฝนไปเลยแล้วครับ ก็มาดูแค่นี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยข้าวโพดก็ สวยงามเนาะใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ น่าจะครั้งสุดท้ายแล้วนะที่จะให้น้ำนี้นะครับผม หายแล้ว อยู่ก็หนาวนะครับกลับบ้านดีกว่า โอ้ ต้องเก็บอาการหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ออกสื่อนะครับ เดี๋ยวจะมาทำเหมือน ว่าหนาวๆอยู่เนี่ยไม่ได้นะครับเดี๋ยว เพื่อนๆจะหาว่า ไม่เข้มแข็งนะครับ <laughs> โอ้ตกแรงแป๊บเดียวน้ำขังเลยครับเนี่ย ไปเลยฝน เอาเลยโค้งมาก็ได้มันเลยแหละครับ แต่ว่าต้องมีบางโคนนะ ถ้าไม่มีบางโคนเนี่ยเดี๋ยว โคลนจะเต็มหน้านะครับ เนี่ยมาตรงนี้ไม่มีฝนนะครับเนี่ย ใกล้ๆกันเองอยู่ทุ่งนาออกมาแค่นิดเดียวก็มีฝนนะเนี่ยมาตรงนี้ไม่มีฝนนะ เออก็แปลกเนาะ เนี่ยตรงนี้ไม่มีฝนนะครับเนี่ยมีนิดเดียวเองครับ ปล่อยๆเองเนี่ย ไปแล้ว ก็มอไซค์คัน เอ็ม เอ็กซ์ ของผมก็ เดี๋ยวจะ ขี่ออกข้างนอกไม่ค่อยได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าตำรวจจะเล่นงานเอานะครับเพราะว่ามันเป็นรถสไตล์วัยรุ่นหน่อยนะครับ เพราะว่าที่บ้านผมนั้นไอ้ ตำรวจเข้ามายกเอาถึงบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ ก็อันตรายเนาะไม่คุ้มเดี๋ยวได้ไม่คุ้มเสียต้องรอให้ เรื่องมันเงียบๆสักหน่อยก่อนนะครับ แต่ว่าท่อของผมมันก็ไม่ดังนะผม มีไส้อุดอยู่นะครับ มีอุดอยู่ข้างในท่อนะครับ เนี่ยมาตรงนี้ไม่มีฝนสักนิดเลยนะครับ ผมเปียกฟรีเลยครับเนี่ย แต่ ไม่น่าเลย มาบ้านไม่มีฝนมานามีฝน เปียกกันหมดนะครับ งงกันเป็น ไก่ตาแตกนะครับเพราะว่ามาบ้านไม่มีฝน เลี้ยวเข้าตรงนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆถึงบ้านแล้ว มีสาวๆด้วยนะครับ เนี่ยสาวๆ ฝนตก เติม โอเคนะเพื่อนๆวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs> รถแรงนะครับคันนี้